วันนี้เรากำลังมาไถ หว่านแตงโมแล้วก็หว่าน ถั่ว แล้วก็มีดอกทานตะวันด้วยนะคะ กำลังไถหว่าน หว่านเสร็จแล้วเรากำลัง จะไถ เมื่อกี้ก็ลองเอาฐานตัวนั้นมาลง ก็ไม่เข้า ก็เลยเปลี่ยนมาใช้เป็นฐานลูกหมูเนาะ มี มีกำลังใจอยู่ตรงกลางนี่เห็นไหมทุกคน เจ้าถุงเงิน อืม อืม โอเค ตัวนี้ผ่านเลย ได้เรื่องเลยค่ะ สงสัยจะได้ไถอ้อมข้างใหม่แล้ว เพราะมันไม่เข้าเลย เอ๊ะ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  ไปแล้ว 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 อย่าลงไปนะลูก อย่าลงไปนะคะ นี่ยังไม่ได้หว่านนะคะ แต่เราก็จะไถเหมือนกัน ฝั่งนี้เราจะ ขุดหลุมปลูก เนาะ จะเป็นแตงกวา แล้วก็ อ่า อะไรอะมากมายเยอะแยะ ถั่วฝักยาวอะไรเงี้ย เนาะ ต้องรอติดตามดูนะคะว่าผลออกมาผลลัพธ์จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะถ่าย วิดีโอให้ชมเรื่อยๆลงไปให้ชมเรื่อยๆ นี่อะไรโอ้ซากปู ซากปูเน่า ซากปู เจ้าถุงเงิน <coughs> ฝั่งนี้ที่เราไถหว่านไปเมื่อวานนะคะ ที่เราปรับที่เสร็จสี่แปลงแล้วก็ หว่านเลยฝั่งแปลงนี้จะลงเป็น ข้าวโพดนะคะ ข้าวโพด ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะ ตัดต้นเลี้ยงสัตว์ได้เลย ซื้อมา แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นแตงโมแล้วก็ผสมผสาน กับถั่ว นั่ง ข้าวโพดแล้วก็มี น้ำเต้าด้วย แปลงแรก แล้วก็มีแตงไทย แตงโม ผสมผสานกัน สี่แปลง เดี๋ยวค่อยดู ผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นยังไงเนาะ จะอัปเดตให้ดู เป็นวิดีโอต่อไปนะคะ วิดีโอนี้ขอ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ